พนธ์
สวัสดีครับ
มาครับ มีพี่นักลงทุนบอกปรบมือให้พี่นิพนธ์หน่อยกราฟ
เห็นไหมครับว่า
อืม
สิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ก่อนก็คือรู้จักหุ้นให้ครบทุกตัว
อืม
แยกประเภทให้ได้
ตัวนี้อันนี้จริงครับ
มันเล่นไม่เหมือนกันนะแล้วแต่ละรอบเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะรอบนี้พี่บอกหุ้นพี่มี3ตัวกลายเป็นวันอินทันนะ
ครับ
พี่ไปเล่าให้ฟังว่าพี่เชื่อมั่นอะไรมากๆพี่ถึงเชื่อว่า3ตัวนี้เป็นพระเอกนะ
ครับ
เราถามว่าวันนี้ซื้อได้ไหม ก็ ซื้อได้ถ้ายอมรับการขาดทุนได้มันซื้อได้ทุกตัวแหละใช่ไหม
<laughs>
แล้วเราไม่ได้แนะนำด้วยเราแนะนำมันตั้งนานแล้วตั้งไกลแล้วนะฮะ
แต่พี่ก็
คราวนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องราคาเอาไหมเอาไหมเอาไหมนะครับ
อ่ะ เดี๋ยว ใช่ครับ
อ่ะมันก็จะตัดสินว่า
วันนี้พี่ถามเยอะ
มันจะลงเมื่อไหร่เมื่อคุณตัดสินใจซื้อนั่นแหละ เพราะฉะนั้นหลักการการซื้อก็คือซื้อมันเป็นตูดฮะแล้วค่อยซื้อ
อืม ครับ
เรามาดูกราฟก่อน
ไหนอะพี่เปิดให้ดูหน่อยครับ
มาดูกราฟสิว่ามันเป็นตูดวันไหนนะ เราเห็นไหมขึ้นมาแล้วเขตขีดพี่แล้ว62 เนี่ย
ขออนุญาตครับพี่นิพนธ์ครับยังไม่ขึ้นครับพี่
เอายังไม่แชร์เหรอพี่ไม่แชร์เหรอ
ครับพี่ ครับพี่
พี่ทำอะไรผิดทำไมพี่ไม่แชร์
กดแชร์ได้ไหม
เดี๋ยวอยู่ไหนก่อนเดี๋ยวหาก่อน
ทีมงาน พี่นิพนธ์หน่อยนะ
โอเคพี่ยังไม่ได้แชร์ความผิดของพี่
โอเคโอเคครับขอบคุณครับพี่
share screen โอเค เอ๊ะกดแล้วทำไมไม่แชร์ล่ะ
อนุญาตแชร์ยัง
เดี๋ยวเอาใหม่
อ่าใจเย็นนะครับพี่นักลงทุน
โอเค กด share screen แล้วมันไม่เข้าล่ะ
จะได้ พร้อมๆมาแล้ว
โอเคมาแล้ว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  มาแล้วใจเย็นเดียว
<laughs>
มาดู กราฟนะครับเวลาเราซื้อหุ้นเนี่ยนะเรามักจะซื้อตอนที่มันเล่าร้อนใช่ไหม
ใช่
เวลามันร้อนเนี่ยซื้อดีไหมซื้อดีไหมมันเป็นการซื้อโดยอารมณ์ นะครับแต่มันขึ้นมาเนี่ยมันก็มีช่องว่างของหายใจลมหายใจให้เราซื้อเนี่ยแถวเนี้ยเห็นไหมลงมาปุ๊บเราดูแท่งแดงแท่งนี้วอลุ่มมันจะ ลดลงอ่ะนะ ตัวนี้มันเป็นวอลุ่ม
อืม
2,000 นะตัวนี้มัน 1,400 นะครับดูแท่งแดงที่นี่เพราะนั้นรอบเนี้ยมันเราควรจะซื้อเวลาที่58รอบนี้มันก็ไม่ต่างกับตรงนี้แหละเห็นไหมเนี่ยไม่ต่างกันหรอก
ครับ ครับ
แต่เราจะไปคิดว่าโอ้ยเดี๋ยวแม่งจะไปแล้วตกรถนะฮะ มันก็จะติดชั่วคราว เหมือนเรามาซื้อตรงเนี้ยนะฮะซื้อตรงนี้56ไงนะ ลงมา54โอ้ยขาดทุนต้อง2 บาท 5-6% นะมันก็จะรู้สึก กลัวเพราะฉะนั้น เดี๋ยวรอบนี้จะ มีเรื่องของ การบ้านให้ไปทำด้วยว่าถ้าคุณจะเล่นหุ้นกำไรสิ่งแรกที่คุณจะทำให้เป็นก็คือ ย่อลองคืออะไร
โอ้ยดี
ย่อลองคืออะไรอันนี้เป็นใครฝึกท่านี้ไม่ได้นะเพราะ
ฝึกมา
กลับไปพิสูจน์เลยถ้าคุณจะมาซื้อแบบ อย่างเงี้ยนะครับถ้าคุณไม่ได้เจอหุ้นที่แบบดาวเด่นจริงๆนะหุ้นส่วนใหญ่อ่ะมันจะไม่เป็นแบบนี้หรอกนะครับ แต่พอดีรอบนี้ไอ้กราฟ Advanced Intouch มันเป็นพระเอก
ครับ
เหมือนตลาดของมัน3ตัวแล้วดมทุนมา150,000 ล้านมาซื้อ3ตัวเนี่ย
อืม
พี่กล้าพูดแบบนี้เลยแต่ก็พี่กล้าพูดว่าไม่มีหุ้นอะไรดีกว่าหุ้น3ตัวนี้ในตลาดหุ้นไทยตอนนี้ ที่วายุภักษ์จะเข้าไปซื้อ อ่ะพี่กล้าพูดแบบนั้นเลยนะว่าการซื้อวายุภักษ์กราฟแอดวานซ์เนี่ยไม่ผิดด้วย
ครับ
ไปถือว่าเป็นการใช้เงินของวายุภักษ์แบบ เหมือนบอยเงี้ยสมมติคุณอยู่ในอเมริกานะคุณซื้อ Nvidia Microsoft Meta 3ตัวเนี้ยผิดไหม เหมือนว่าเราเป็นปู่วอร์เรนบัฟเฟ่ต์ซื้อ3ตัวนี้ผิดไหมไม่ผิดฮะ
อืม ใช่ครับ
ถ้าย้อนไปแต่ตอนที่มันอยู่ข้างล่างอ่ะทำไมหุ้นใน อเมริกามันไม่ขึ้นทุกตัวล่ะแต่ถ้าเราซื้อ3ตัวเนี้ย พอร์ตมันดีไหม
ดี
แล้วสุดท้ายกำไรมันโตไหม ทั้ง3บริษัทโตหมดเลย
ใช่ครับ
เหมือนกันไม่ต่างกันพี่พยายามอธิบายในเชิงของ พื้นฐานนะฮะ ให้ฟังนะฮะว่า Gulf Advance InTouch เนี่ยใน Gulf กับ InTouch เนี่ยก็เป็นสุดท้ายก็คือเป็นบริษัทเดียวกันนะฮะ
ครับ
แต่การที่ Gulf กับ
ใช่
InTouch ไปถือ Advance เนี่ยนะฮะ แต่รายได้ส่วนใหญ่มาจาก Advance อ่ะ ไม่ได้มาจาก Gulf กับ InTouch
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนบริษัทเดียวกันถูกไหมไอ้3บริษัทนั้นมันเหมือนบริษัทเดียวกัน
ครับ
นะครับแล้วมันเป็น สิ่งเดียวที่ตอนนี้ประเทศไทยมี ปัจจัยพื้นฐานอยู่แล้วจะเดินไปในโลกอนาคตเนี่ย มันมีแค่3บริษัทเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าวายุภักษ์จะไปซื้อเดลต้าซื้อด้วยเหตุอะไร
ใช่
จะไปซื้อธนาคารซื้อด้วยเหตุอะไร SCB ก็เต็มมือแล้ว KTB ก็เต็มมือแล้วนะฮะสผ.เนี่ย
ถูก
ปตท.ก็มีเต็มมือแล้วมันจะไปซื้อหุ้นอะไร เพราะคุณมีภาระไงใช่ไหมฮะคุณก็จะอาจจะไปซื้อหุ้นที่จ่ายปันผลดีบ้าง แต่หุ้นแห่งอนาคตเนี่ยเราไม่ได้พูดวันนี้เพื่อเชียร์หุ้นนะเพราะเราก็ แนะนำมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ประเด็นของเราก็คือว่าเฮ้ยซื้อตอนไหนดีวะ
ครับ
นะฮะ แต่ถ้าคุณตัดใจใหม่ว่าเดี๋ยวคณะถ้ามันย่อลงมาเนี่ยเส้น10 วันเนี่ยกูจะซื้อมันก็จะจบ แต่พี่คิดว่ามาถามว่าวันนี้ซื้อได้ไหมพี่ว่าไม่ใช่
ครับ
คือไม่ใช่การสร้างนิสัยการซื้อหุ้นที่ถูกต้อง
อันนี้ผมเห็นด้วยครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาคือคุณมีปัญหาเรื่องราคา สองพอคุณซื้อแล้วคุณก็ไม่มีความอดทน นะครับเนี่ยแต่สมมติมันขึ้นมาตรงนี้นะเนี่ยขึ้นมาตรงนี้คุณไปซื้อตรงนี้นะ56นะ
เออ
กว่ามันจะผ่านเนี่ย5 5 5 5 5 5 6 5 5 6เนี่ย โอ้3 สัปดาห์ พอคุณซื้อปั๊บคุณอยากขายละคุณเริ่มสงสัยละถ้าราคามันลงปุ๊บคุณก็จะ
ใช่
ก็ไปดูมันอะแล้วคุณไม่มี คุณไม่เชื่อแม้ใครพูดก็ไม่เชื่อนะเพราะคุณจะเชื่อแต่เรื่องราคาหุ้น แต่คุณไม่เข้าใจกันว่าพื้นฐานหุ้น
อืม
นะฮะการเล่นลงทุนหุ้นและกำไรเนี่ยมันต้องเชื่อมั่นในอนาคตของหุ้นเนี่ย
อืมอืมใช่ครับ
อันนั้นแหละมันถึงจะกล้าถือแล้วกล้าถือเสร็จแล้วก็แต่ไม่ไว้ใจนะ เพราะเราเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เป็น sustain คือ
อืม
มั่นคงระยะยาวแบบที่เขาชอบพูดกันสมัยนี้นะฮะ มันมีแต่ disrupt มีแต่
ใช่ใช่
disrupt ถูกไหม
ใช่ครับ
จะทำธุรกิจอะไรที่มัน sustain มันไม่มีอ่ะ สมัยเนี้ยคือมนุษย์ชอบคนชอบเอาอะไรมาพูดในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นจริงตรงข้ามกับความเป็นจริง
<laughs>
โลกสมัยนี้มันคือ คุณต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนะแต่พี่ถามนิดนึงนะว่า กราฟมัน sustain ไหม ไฟฟ้าเนี่ย กับอินเทอร์เน็ตสองอย่างเนี่ยมันสำคัญไหม
สำคัญครับ
แต่ถ้ามันอยู่ที่เดิมมันก็ไม่ได้สำคัญอะไร นะครับคุณยังบอกเลยว่า True เนี่ยที่ไม่กำไรขึ้นมาได้เนี่ยเพราะว่าไม่มีการแข่งขัน แต่พี่ถามว่า Advance ไม่ได้มากกว่าเหรอ
เออ
True เนี่ยนะเอาทรัพย์สมบัติตัวเองขายไปหมดแล้วนะเข้ากอง REIT อะ Advance ยังไม่ได้เอาขายเลยนะ
ครับ ใช่
แล้วถ้า Advance ต้องการเงินแล้วเอาตัวสาย fiber optic นะรวมที่ซื้อมาจาก 3BB ย้อนหลังด้วยเอาใส่เข้าไปเนี่ย ได้เงินมาเป็นแสนล้านเลยนะ
จริงโอ้มัน
แล้วคุณดูว่าเขาลง Data Center แต่ละครั้งเนี่ยเขาลงทุนเยอะไหมครับ สามารถลงทุนใน Infrastructure ขนาดใหญ่ที่ประเทศไทยพอที่จะสู้คนอื่นได้นะ มีเรื่องเดียวเรามีอินเทอร์เน็ตที่ดีที่สุดในเอเชีย
ครับ
แถมนะยังมีดาวเทียมอีก เป็นโลกสมัยใหม่ไหมฮะ พี่บอกไง พี่ขับเทสลาพี่ไม่ไปขับเกวียน นะครับเพราะนั้นคนเล่นหุ้นอยู่อ่ะก็คืออ่านธีมพูดไม่ออกว่าธีมนี้เรื่องอะไร นะครับ ถ้าอ่านไม่ออกมันก็จะมีปัญหาว่าแล้วหุ้นตัวนี้ทำไงตัวนี้ทำไงนะครับ แล้วพอตรงนี้ขึ้นมาก็มันสูงแล้วสูงแล้วพี่ก็บอกว่ามันก็สูงอ่ะถ้าดู PE ตอนนี้มันก็สูงนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีความเสี่ยงด้วยนะที่วันหนึ่งก็มีโอกาสที่จะขาดทุน แต่ไม่รู้วันไหนมันก็ซื้อกราฟวันเนี้ยนะฮะ55 บาทแหละสุดท้ายมันก็ลงไปใช่ไหมฮะ39 บาทถูกปะ
ใช่ครับ
มันก็ขาดทุน นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นน่ะมันก็อธิบายได้ว่ามันมีขึ้นมีลงแต่เนี้ยมันเป็น new S curve ใหม่ละ
อืม
กราฟเนี่ยแต่กราฟยังไม่มีทางเป็นแบบนี้ได้ถ้าไม่มีอินทัชพี่พูดเลย เพราะการควบรวมกับอินทัชเนี่ย
ครับ
ทำให้มีกราฟวันข้างหน้า นะครับ หลายๆอย่างที่ปตท.
กับมันด้วยนะกับมัน
ควรทำ หลายๆอย่างที่ปตท.ควรทำนะ กราฟทำหมดเลย
อันไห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 นพี่ลองยกตัวอย่างให้
infrastructure ท่าเรือน้ำลึกแทงเก็บ ก๊าซธรรมชาติ
เออ อ่า
แม้กระทั่งไอ้ด่านเก็บเงินเนี่ยนะฮะ กราฟทำหมดเลย
อืม
infrastructure หมดเลย <laughs> ดีไม่ดีอีกหน่อยนะ ไอ้มอเตอร์เวย์ทั้งประเทศไทยจะเป็นของกราฟหมด
<laughs>
มีเงินไงการทำ infra เนี่ยมันต้องมีเงินลงทุนไปก่อนนึกออกไหมฮะแล้วถึงเก็บค่า
ใช่
เก็บไอ้รายได้เข้ามาทีหลังไง
ครับ
แล้วมันชัวร์ไงอ่ะอธิบายได้แบบนี้เพราะฉะนั้นการอธิบายกราฟ Advance Intouch อธิบายเรื่องเดียวกัน ชอบตัว A ซื้อ Advance ชอบตัว G ซื้อกราฟนะ ชอบตัว I ซื้อ Intouch
กินฮะ
<laughs> สามตัว เดี๋ยวก็เห็นอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้มันสัปดาห์นี้เดี๋ยวมันก็จะลงปรับฐานเนี่ยนะฮะปรับฐานอะไรของมันนะ
ครับ
แล้วคุณก็ไม่กล้าซื้ออีกแล้วมันก็จะไปอีกไปเรื่อยๆจนตัง150,000 ล้านหมดมันถึงจะลง
อืม
บางคนไม่เข้าใจที่พี่พูดหรอกว่า หุ้นตัวอื่นเล่นได้ไหมก็ได้เมื่อวานก็แนะนำไปคอมเซเว่น นะฮะ
เนี่ยคอมเซเว่นอะไรดูคอมเซเว่นวันนี้พี่
คอมเซเว่น แต่คุณต้องรู้ว่านะครับว่าคอมเซเว่นเนี่ยวันนี้มันต้องเป็นยังไงคนบอกเอ้าไม่เห็นขึ้นต่อเลยวันนี้ดีแล้วครับ คอมเซเว่นวันนี้ที่เป็นแบบนี้คือถูกต้องแล้วครับวันนี้ volume ต้องลดลงน้อยกว่าเมื่อวาน นะครับ
อืม
เมื่อวานเนี่ยคอมเซเว่นมันเบรกนะมันเบรกอันเนี้ย แนวต้านนี้นะแล้วมันก็จะเหลือแนวต้านอยู่ที่26ใช่ไหม ถ้ามันเบรกตรง26เนี่ย volume อ่ะมันต้องมากกว่านะครับเนี่ยเห็นไหมครับวันนี้600ล้านใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับ volume 600ล้านเนี่ยมันเป็นแนวต้านนะแล้วก็ลงมาเห็นไหมครับเนี่ย
ครับ
การเรียน4+1นะมันขึ้นตรงนี้แล้วพี่บอกว่าเดี๋ยวรอแถวโซน23นะ ลงมา 23.4 นะครับ หุ้นแบบนี้มันก็มีอนาคตแล้วมันมีอนาคตคือว่าแนวโน้มเนี่ยสำคัญมากแนวโน้มของ
อุ้ยสัญญา
สั้นกลางยาวมันขึ้นหมดแล้วแล้วคุณจะไปรออะไรสัญญาณมันมาครบแล้วแล้วก็วันนี้ก็คือครบ
ครับ สัญญาณมา ไอ้นี่อันนี้อันนี้อะไร
เป็นวันแรกเดือนแรก นะครับ
มองเห็นกันไหมมองเห็นกันไหม
วีคแรกเนี่ยวีคแรกด้วยคือสัญญาณเพราะเราไปมัวมองแต่ข้างบนเรื่องราคาเราไม่เคยดูสัญญาณเราดูสัญญาณซื้อไม่เป็น
ใช่
แล้วเราก็ไปดู time frame day ตอนนี้ก็มีนักวิเคราะห์หลายคนก็ดูตามพี่นะ
อันนี้ยอม
แต่พี่บอกเลยว่าเขาก็ไม่ได้ดูลึกซึ้งแบบที่พี่
ครับ ใช่เพราะอันนี้ถ้าพี่พลไม่บอกว่าเฮ้ยสัญญาณมันมาแล้วเราก็จะไม่รู้เลยว่าไอ้วะเอ้าเจอแล้ว
ใช่ อย่างนี้ คือเราดูเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราดูพื้นฐานหรือเราดูเทคนิคไง
ครับ
เราคิดว่าเราดูเทคพี่ไม่ได้ดูเทคนิคพี่ดูพื้นฐานด้วยในจอเดียวกัน มันจะบอก
จริงเหรอ
อนาคตใช่ฮะมันบอกอนาคต คอมเซเว่นน่ะยังไม่เท่าไหร่นะยังไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ความหมายของคอมเซเว่นเนี่ยมันบอกว่า
อืม
ถ้าโครงสร้างราคามันผ่าน33 บาทพร้อมกับ MACD ตัดวิมันตัด zero line ขึ้นไปมันไม่ถึงว่าโครงสร้างกำไรมันจะเติบโตดี
โอ้บอกได้ขนาดนี้เชียว
ก็ค่อยดูสิว่าจริงหรือเปล่า
อ่ะ
ก็หมายความว่าถ้ามันไปไม่ถึงก็แสดงว่ามันไม่ได้บอกว่าโครงสร้างของหลักกำไรอนาคตมันจะดีไง
ครับพี่ ครับ
มันก็ไปได้แค่ระดับเดียวไง
อืม
บางคนเขานึกว่าพี่เนี่ยเป็นนักเทคนิคเขาไม่ใช่พี่มาจากแบงก์ชาตินะ macroeconomic เรื่องพื้นฐานของหุ้นเลยเองเนี่ยพี่เพียอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าพอพี่ไม่ได้ใช้ใบอนุญาตเนี่ยเพราะว่าการพูดเรื่องพื้นฐานมันเหมือน story เขาก็ไม่ได้เขาให้เฉพาะนักวิเคราะห์ที่มีใบอนุญาตได้พูดได้เพราะฉะนั้น
ครับ
ใบนักวิเคราะห์บางคนก็ พูด story ซึ่งไม่ใช่พื้นฐานเลยสร้าง story ไม่ผิดกฎหมายสร้าง story จนคนไปติด สมมุติติด EA 90 100เงี้ยใช่ไหม story มันคือ story
โคตรโหด
ถูกปะ
ใช่
คนติดหุ้นเพราะ story เพราะคิดว่ามันคือพื้นฐานเนี่ยเพราะราคามันชี้นำ คุณต้องไปแก้ปัญหาของคุณเนี่ยให้จบ
ครับ
นะครับเพราะไม่งั้นคุณจะวนเวียนเป็นสัมภเวสีอยู่ในตลาดหุ้นไม่มีทางกำไร
อืม
แค่คุณเปลี่ยน mindset นะฮะ พี่บอกเลยว่าเล่นทองง่ายง่ายกว่าหุ้นเยอะเพราะหุ้นเนี่ยมันจะไปพลาดในหุ้นเป็นรายตัวเป็นบางตัว
ครับ
ที่เราไม่รู้นะฮะ ไม่รู้พื้นฐานของมันดีพอ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราเสียหายจากหุ้นนะเพราะเราเล่นหุ้นทุกตัวเหมือนกันหมดโดยใช้เทคนิคฟังข่าวอะไรก็แล้วแต่โดยคุณไม่รู้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ในหุ้นตัวนั้นนะ ค่าของมันเนี่ยก็คือสิ่งที่ทำให้เราไม่เจ๊ง
อืม
คุณต้องอ่านให้ออกนะครับ
ครับ
ดูทองนิดนึง
อืม อุ้ยบวก
หุ้นตัวอื่นไม่ต้องดูเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็กราฟ ADVANC InTouch มันก็ไม่ขึ้นแล้วครับมันจะสลับตัวอื่นขึ้น มันเกรงใจมันเกรงใจ
ขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยว ตกใจกันหมด
เดี๋ยวจะกันหมดทองคำก็เหมือนเดิมนะครับว่ารอบนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะฮะ ไม่เหมือนตอนที่ขึ้นมานะฮะ2685แล้วนะครับ
ครับ
ที่ไม่เหมือนก็คือมันมีความขัดแย้งกันละเพราะนี่มัน เริ่มมีสัญญาณขายนะฮะ
ตัด
ถ้าถามพี่มีบางคนเขาบอกมันจะลงเยอะพี่ว่าลงไม่เยอะนะครับ แต่ไม่เยอะเนี่ยสามารถลง150เหรียญจากข้างบนเนี่ยได้อยู่นะฮะ แนวรับสำคัญบริเวณที่ควรจะเข้าไปซัดกันมันคือ2563นะฮะ อาจจะไม่ได้เกิดรอบนี้เพราะว่า
อืม
โซนแถว25 day นะครับ25 day มันอยู่2602อ่ะมันต้องเด้งก่อนนะ แล้วให้ดูว่าเด้งแล้วมันทำ new high ไหม
ครับ
มันอาจจะใกล้ๆ high นะ2660อาจจะมีขึ้นไป60เหรียญเนี่ย ไกลหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ทำตามระบบระบบว่าแถวเนี้ยก็มีความเสี่ยงข้างล่างอย่างมากก็20เหรียญแต่ก็เบิร์นน่ะอาจจะมีเปิดช่องว่างไว้ให้40เหรียญนะ มันก็บอกว่ารอ เพราะตัวนี้ผิดปกติแล้วขึ้นมาแล้วอ่อนช้อยอย่างเงี้ย
อืม
ใครลองมาแล้วเด้งขึ้นไปคืนนี้ก็ขายอย่างเดียวเหมือนที่พี่บอกมา 2-3 วันแล้วว่าถ้าขึ้นให้ขายอย่างเดียว ขึ้นให้ขายอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
อันนี้สำหรับคนที่ไม่ใช่ขา short นะ
อืม
เล่นเด้งอย่างเดียว
มีลองมา
นะเพราะติดใส่
อืม
margin ไว้เยอะก็สามารถทนได้เพราะบางคนนะติดแล้วไม่ยอม stop loss อ่ะก็เป็นการสื่อสารของคนที่ลองมาจากข้างล่างนะครับ เราต้องบอกก่อนระบบของเราอะพอจบคลื่น3หรือเราคาดว่าจบคลื่น3เนี่ย เราจบรอบหนึ่ง take profit แล้วคลื่น5เราจะจัดพอร์ตใหม่ถึงแม้เราจะรู้ว่ามันจะขึ้นไปโซนประมาณ 3,000 นะแต่เราจะเล่นครึ่งเดียว
อืม ในแต่ละรอบมีการ
เอา ถ้าเชื่อมั่นว่า 3,000 ก็ซัดเต็มดิ
เทสเว
เราไม่เคยเชื่ออะไรเลยพูดตรงๆโดยเฉพาะราคา 3,000 ไม่เคยเชื่อเลย
<laughs>
นะครับ ไม่เคยเชื่อเลยนะว่ามันจะไปถึงนะฮะเพราะว่ามันเป็นตามทฤษฎี คนฟังแล้วไม่เข้าใจ
อืม
ก็เข้าใจว่าโอ้พี่แม่งโคตรรู้เลย ไม่ใช่พี่ก็ไม่รู้อะเพราะความที่เราไม่รู้ทำให้เราชนะพี่บอกให้เลย เราแค่รู้ว่าเราต้องทำอะไรนะครับ
อืม
เรารู้ว่าตอนนี้ทองต้องเล่นรอบได้เยอะมากกว่าเล่นสั้น
ครับ
ถือยาวอาจจะไม่ได้อะไรระยะ 3-4 เดือน โอเค
ครับ
3-4 เดือนเนี่ยไม่ถึงว่าประมาณการนะฮะอาจจะเดือนเดียวก็ได้2 เดือนก็ได้
<laughs>
อ่ะก็จะมี ก็ประมาณนี้ส่วนหุ้นอื่นทีเฟกนะครับ
อีเฟก
ปัจจุบันได้ทำหน้าที่ของตัวเองดีแล้วนะ ก็คือว่าทำให้หุ้นเนี่ยสามารถที่ใครจะซื้อหุ้นขายหุ้นอะไร แล้วก็ไม่ได้เกิดจากความกลัว นะครับตลาดหลักทรัพย์ก็ช่วยกลต.ก็ช่วยบอกว่าห้าม short
อืม
ห้าม short นะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็เข้ามาช่วยบอกว่าอาจจะได้ไม่ต้องกลัวนะฮะไม่ต้องกลัวกันนะเพราะฉะนั้นก็
ครับ
พี่ก็ยังแนะนำว่าเล่นสั้นอยู่ นะครับ
อืม
นะการที่มันจะลงมาแรงๆนะฮะ นะครับ ที่บอกเลยนะพอหุ้นเล่นได้เนี่ยนะฮะ ทีเฟกก็เล่นยาก เพราะเขาประคองไงประคอง
อ่าเพราะมันทำให้อยู่อย่างนี้
ประคองประคองประคองเนี่ย
ใช่มันไม่ได้ไปเทรนอย่างนี้
ตอนนี้ถ้าเล่นทองน่าจะโอเคกว่านะ เล่นของกรอบ sideway เนี่ยนะครับ
<laughs>
คุณอาจจะได้700เหรียญจาก A A B A B C X A B C ขึ้นละ100เหรียญนะ โดยที่ทองแม่งอยู่ที่เดิมอ่ะโดยทองอยู่ที่เดิมอ่ะอยู่ที่เดิมอ่ะไม่ได้ไปไหนสมมติว่า 2,550 2,600 130 เหรียญเนี่ยเล่น7รอบเลยนะ
อ๋อแต่พอถ้า เรามีกรอบ เล่นขึ้นเล่นลงเล่นขึ้นเล่นลง เนี่ย
อันนี้อธิบายภาพให้ฟังแต่
<laughs>
เอาไงวะ เอาไงวะ นะครับแต่พี่ก็คิดว่าไอ้โครมลงมาแรงๆเนี่ยนะ ก็ไม่น่าจะทำให้มันลงนะฮะ
อืม
ครับถ้ามันจะลงก็คุณดูเนี่ยกราฟ Advanced InTouch 3ตัวเนี่ยแม่งตีลังกาลงอ่ะซึ่งยากมาก
อันนั้น
เดี๋ยวจะไปอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันถึงยากที่จะลง นะ
ครับ ได้ครับพี่
มึงต้องรู้ว่ามึงทำอะไรกันอยู่มึงต้องรู้บ้าง นะครับ
ได้ครับเดี๋ยววันเสาร์ที่นี้เจอกันได้ครับขอบคุณครับพี่
ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ